กำลังลงจาก ยอดภูเรือพี่น้องสิลงไปพื้นราบ อ่าคลิปนี้สิพาไปใส่แน่น่ะติดตามลุงมาเด้อ สิพาไปชมวัดสวย กราบพระทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็สิล้อไปเบิ่งอ่าดงอีมู้ ไฮตากแลนด์แล้วก็หมองอื่นๆอีกพี่น้อง ส่วนคืนนี้สินอนใสสิเป็นผู้ผจญภัยหรือบ่นั่น <laughs> บ่รู้ว่าสินอนใสคือกันแล้วแต่สถานการณ์ สิเป็นดงอีมู้บ่หรือจะเป็นไฮตากก็บ่รู้ อ่าติดตามไปบ่นั่นกับลุงนี่แหละไปเที่ยวน้ำกัน ว่าแล้วก็มาไป มาถึงวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองพี่น้องวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองเด้อนี่เด้อ นี่อันนี้โบสถ์ พญานาคแกะสลักสวยงามพี่น้อง ด้วยหินอ่อน เอาเข้าไปข้างในก็ได้พี่น้องคัดว่าเข้าไปข้างในพูดมันจะเป็นข้างในนี่มองจอดรถเนาะจะเป็นศาลาข้างบนสวยงามอันนี้ข้างหน้าวัดที่เขามาเห็นลุงภาพถ่ายซะก่อน เขามาข้างในวัดพี่น้องก็สิมาพ้อโบสถ์วิหารเนาะแล้วก็เจดีย์สีทอง แล้วก็พร้อมกับพระพุทธรูปแกะสลัก พระพุทธรูปไม้สักแกะสลักพี่น้อง องค์ใหญ่เป็นศิลปะ ที่สวยงามพี่น้องศิลปะการแกะสลักสวยงามเนาะ ศิลปะแบบล้านช้างนะพี่น้องเด้อ ข้างในก็เขาไปกราบนมัสการ ไปกราบพระแล้วก็เยี่ยมชมในพี่น้อง จากหน้าพระเจดีย์สีทองเนี่ยพี่น้อง ยังสามารถย่างลอดถ้ำเนาะทะลุออกมาด้านหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ ทะลุออกมาด้านหลังก็จะมาพ้อวิหารอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ข้างในวิหารนี่ก็จะ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปพี่น้อง สีทองพร้อมกับภาพวาดฝาผนังของเกจิอาจารย์ องค์ต่างๆหลายองค์พี่น้อง ฝีมือสุดยอดสวยงาม ด้านหลังมาอีกนี่ก็สิมี พระธาตุอินแขวนจำลองพี่น้อง ซึ่งเป็นพระธาตุอินแขวนจำลองของมาจากพม่าเนาะ องค์แท้ที่อยู่ประเทศพม่าได้อพี่น้องเด้ออันนี้คือจำลองมาไว้นี่ พระธาตุอินแขวน มาทางด้านหลังยังสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ ของอำเภอภูเรือได้พี่น้อง ทิวทัศน์เราก็สามารถมองเห็นในอ้อมนี้ได้พี่น้องเด้อสวยงามเลยล่ะ เมื่อได้ยิ่งฝนตกอากาศครึ้มเมฆหมอกหลายพี่น้อง มีปองหน้าต่างให้ ชมวิวทิวทัศน์ของเมือง ภูเรือพี่น้องอำเภอภูเรือ สวยงามบรรยากาศ สดชื่นพี่น้อง ที่เป็นไฮไลท์ของวัดก็คือโบสถ์พี่น้อง โบสถ์ทรงไทย แกะสลักสวยงาม หลังมุงหลังคาด้วย ไม้สัก เสดาที่เพิ่นเอิ้น เนาะ ผสมกับ อ่า ปูนซีเมนต์ ปูนหยังจักอย่างเพิ่นเอิ้นลุงก็จำบ่ได้ละล่ะ เป็นน้ำหนักเบาพี่น้องแต่มีความทนทานสูง ข้างใน อ่าขึ้นมาข้างในนี่ก็สิเป็นอ่า วิหารรอบล้อม โบสถ์พี่น้อง วิหารก็สิมีพระพุทธรูป พระพุทธรูปยกหรือเปล่าพี่น้องลุงก็บ่แน่ใจ สวยงามเลยล่ะนะครับ สิเห็นวิหารหลังเล็กพี่น้อง รอบสี่ด้าน ข้างในโบสถ์มันก็เปิดให้เข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปกราบ พี่น้อง อันนี้คือเขามาในโบสถ์แล้วพี่น้องเด้อสิมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นองค์ประธานอยู่สูงพุ่นละ แต่องค์ข้างหน้านี่ เอื้อนว่าพระกริ่งปวเรศพี่น้ององค์อยู่ตรงกลางนี่ สีน้ำตาลสีน้ำตาลนี่เนาะ พระกริ่งปวเรศ ที่บรรจุ พระบรม สารีริกธาตุไว้ดีพร้อม พุทธศาสนิกชนทั่วไปก็มากราบมาไหว้นี่แหละพี่น้อง ขอบุญกุศล ปกปักรักษาเป็นสิริมงคลมิ่งมงคลให้กับเจ้าของเนาะ วัดนี้นี่สมเด็จย่าเป็นผู้บริจาคเงินสำหรับซื้อที่ดินในการสร้างนะพี่น้องเด้อ นี่อยู่ทางขึ้นหาภูเรือนี่แหละ ทางนี้เป็นด้านหน้าได้พี่น้องเด้อด้านหน้าทางขึ้นมาที่ลุงไทยเบิ่งที่แรกนั่นแหละ อ่าพญานาค เนาะที่เห็นอยู่นี่ที่แกะสลักจากหินอ่อนหินเป็นหินแม่น้ำโขงพี่น้อง ก็มีอยู่หลายหม่องที่เป็นพญานาคน้ำแกะจากกันหินแม่น้ำโขงเนาะอันนี้คือพญานาคตัวใหญ่ คู่หนึ่งอยู่ด้านหน้าโบสถ์เด้อพี่น้องเด้อเขามาจะเห็นรถดอก ถ้าเฮาขึ้นจากบันไดนาคด้านหน้าพี่น้อง ขึ้นมาแล้วเฮาเลี้ยวซ้ายเนาะมาทางซ้ายมาด้านทิศตะวันออกเนี่ย ก็สิมาเห็นพญานาค อ่า หินอ่อนหินแม่น้ำโขงอีกคู่หนึ่งพี่น้องแต่ว่าเป็นพญานาคสั้นๆเป็นทางเข้าโบสถ์ สวยงามพี่น้อง แกะสลักด้วยความวิจิตรงดงาม ศิลปะ สวยงามมากมาย แล้ว ก่อนเฮาสิเข้าโบสถ์มาถึงหน้าโบสถ์พี่น้อง ก็สิมีพระพุทธรูป ยกพี่น้องปางห้ามญาติ ไหว้พระทำบุญเรียบร้อยแล้วก็ลงมากินข้าวพี่น้องอยู่ในตัวเมืองภูเรือ จะต้องเดินทางต่อเนาะ ดงอีมู้ต้อง ขับรถจากภูเรือไปทางเมืองเลยได้พี่น้องประมาณสิบเจ็ดกิโล แล้วมันมีเส้นทางไปได้หลายเส้นทางคน ท้องถิ่นเพิ่นแนะนำว่าให้ปัก navigator ไปทางแยก ไปวัดป่าม่วงไข่ว่าซั่น คันบ่ซั่นเนี่ย จี พี เอส สิพาหลงไปนำทางลำบากพี่น้องทางที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหินลูกรังเป็นดินเหนียวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงนี่ ปักหมุดไปวัดป่าม่วงไข่ จังค่อยเลี้ยวซ้ายเข้าไปลุงก็บ่เคยไปจักเทื่อดอกดงอีมู้ก็ได้ เทื่อแรกคือกัน
ขับต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
นี่วัดป่าม่วงไข่พี่น้องแต่ว่ากันมาทางกันภูเรือมันสิบ่เห็นนั่นป้ายเด้อ ว่ามันบังป่ามันบัง จี พี เอส มันบอกเลี้ยวก็เลี้ยวน้ำมันรถจังค่อยสิเลี้ยวเห็น พอเลี้ยวจากทางเลี้ยวมองวัดป่าม่วงไข่ขับเข้ามาเรื่อยๆเด้อแล้วก็มาตั้ง จี พี เอส ใหม่อีกว่าไป ดงอีมู้แคมปิ้ง คันเฮาบ่เปลี่ยน จี พี เอส มันสิพาไปวัดม่วงไข่พุ่นเด้ ถนนช่วงนี้ดีอยู่พี่น้องทางกับรถ อ่ากว้างพอมันหลบกันได้อยู่ พอ พ้นเขตหมู่บ้านออกมาพี่น้องเข้าสู่เขตดงอีมู้เนี่ยถนนที่แคบป่ะนี่ จะเป็นเลนเดียวคอนกรีต ก็ต้อง บีบแตรสัญญาณกันเอาล่ะพี่น้องอาจจะมีรถสวนลงมาเนาะบ่มีหม่องหลบ
อีกสองร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไป
ก็ ถ้ามีรถมากก็ต้องหาหม่องหลบให้กันละ ออกมานี่พี่น้องบ้านสิมีป้าย ทางซ้ายกับทางขวา ทางซ้ายว่าทางขึ้นดงอีมูสั่น ทางขวามือว่าสองกิโลจุดชมวิวชมวิวดงอีมู ก็น่าสิไปได้คือกันพี่น้องแต่ว่าเขาบอกว่าทางขึ้นให้ไปทางขึ้นดีกว่าเนาะ อาจจะมีรถสวนมามันทางมันแคบมันสิหลีกกันบ่ได้
ปิดเลยนะ
มาถึงหม่องนี้ก็เป็นทางลูกรังพี่น้องเบิดทางคอนกรีต อ๋อข้างหน้า ข้างหน้าจะเป็นดินเหนียวเหนียวได้ไหมเอ่ย ลุงบ่เสียงดีกว่าพี่น้องเพราะว่ามันขึ้นเนินพร้อม แล้วก็เป็นดินเหนียวเนาะห้อยรถไถเขาแลน สะซ่าอยู่ ถอยดีกว่าพี่น้องไปอีกเส้นหนึ่ง ลุงบ่แนะนำให้ไปทางซ้ายนะพี่น้องเด้อถ้าผู้ใด มาหน้าฝน เนาะเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวพี่น้องมันบ่ทางอันคอนกรีต บ่ตลอด เป็นดินเหนียวเรารถได้ไถนาเนี่ยเขาแลนแล้วมัน อ่าดินกระจายซาซ่ายเลยมันไปมันจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อลุงก็บ่แนะนำ เพราะมันเป็นทางขึ้นเขาพร้อม
เละ
มันเละเป็นดินเหนียวและทางขึ้นเขาแนะนำให้มาทางขวาพี่น้อง เพราะว่ามันก็จะเป็นทางอ่าคอนกรีตไปตลอดเนาะทางขวานี่ แต่ว่ามันสิแคบจักหน่อย ตอนนี้มาถึงดงอีมูแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์อีกลานหนึ่งบ่ฮู้ว่าชื่อว่าลานหยังหม่องนี่แต่บ่มีคนอยู่ นี่มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องมันก็เป็นไร่นั่นละไร่ของชาวบ้านไร่ข้าวโพด แต่ว่าบรรยากาศมันดีพี่น้องมีภูเขาสลับซับซ้อนสุดสุดลูกหูสุกตา สุดลูกหูลูกตาพี่น้องภูเขา ข้างล่างก็จะเป็นไร่ข้าวโพดของชาวบ้านเพิ่นนี่ละ อันพุ่นก็จะเป็นอ่าภูพระ อ่าผู้อีกหน่วยหนึ่งพี่น้องก็จะมีพระใหญ่อยู่พุ่น เดี๋ยวถ้ามีเวลาลุงสิพาไปแวะบ่ฮู้ว่าภูหยัง นี่คือลานกลางเต็นท์อีกลานหนึ่งเด้อนี่คือบรรยากาศของดงอีมูพี่น้อง สรุปแล้วบรรยากาศอยู่ภูอีมูนี่สวยมากอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง แต่ลุงขอบอกเด้อว่าหน้าฝนบ่ต้องมา เพราะว่าบ่มีหม่องให้กางเต็นท์ บ่มีหม่องให้หลบ ฝนหลบพายุพร้อมเป็นภูเขาหัวโล้นลมแห้งพี่น้อง ทางก็ยากลำบากดินเหนียว ทางแคบไปตั้งหาก บ่แนะนำให้มาเด้อดงอีมูลุงก็บ่นอนแล้วลุงจะไปหม่องใหม่ไป บรรยากาศสามร้อยหกสิบองศาของดงอีมูพี่น้อง นี่ขาลุงกลับไปลุงเห็นงามๆลุงก็เลยลงมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ งามอีหลีงามงามยอมรับว่างามบรรยากาศดีมากเลยดงอีมู กลับจากดงอีมูมาพี่น้องเข้ามาอำเภอภูเรือคือเก่า แล้วสิไปไฮตากบัดนี้ หมู่บ้านไฮตากหรือไฮตากแลนด์หรือ จุดชมวิวบ้านไฮตากก็ได้พี่น้องปัก หมุด จี พี เอส ลงไป เนาะมันก็จะออกมาทางด้านซ้ายพี่น้องแลนจากภูเรือมาทางด้านซ้ายหรือบ่ไกลหรอก มันก็จะมีทางเลี้ยวเข้ามาอยู่ จี พี เอส มันสิบอกดอก เนาะ แลนไปเรื่อยๆพี่น้อง ถนนลาดยางอย่างดี นี่คือถนนลาดยางไปบ้านไฮตาก มาฮอดนี่ก็จะมีป้ายบอกบ้านไฮตากพี่น้อง ไฮตากแลนด์ห้ากิโลเลี้ยวขวานี่พี่น้อง
เลี้ยวขวา
นี่ มันก็จะมีป้ายวัดโพนแห่ บ้านไฮตากเลี้ยวขวา
ขับต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
แล่นน้ำถนนลาดยางเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง มันจะมาถึงโรงเรียนบ้านไฮตากนี่หัวสีชมพู
เลี้ยวขวา
เสร็จแล้วเขามากลางหมู่บ้าน มันก็สิมีว่า วัดโพชัยได้พี่น้องเด้อเด้อ จุดชมวิวที่พักบ้านไฮตากว่าสันนี่ เนี่ยเลี้ยวขวา ก็เป็นทางลาดยางเข้าไปคือเก่าพี่น้อง
อีกสี่ร้อยเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
เข้ามาถึงลานจอดรถของวัดแล้วพี่น้องเด้อ ไฮตากแลนด์แอดลาดข้างว่าซั่นเอายางเบิ่งสถานการณ์ดูพี่น้องมันเป็นจังได ซอง ไปดูหัวเบิ่งนี่ด้วยนี่ซองเบิ่งซะก่อน วิวอยู่ไกลๆพุ่นล่ะพี่น้องนี่งามอยู่ไกลๆพุ่นล่ะแต่ว่าหม่องนี้มันต้นไม้มันบังเนาะเดี๋ยวไปหาหม่องซองหม่องไม้กันพี่น้องย่างเลาะไปเรื่อย เดินเลาะไปเดินเลาะไปเรื่อย ลุงสิพาขึ้น ไปเบิ่งหอชมวิวพี่น้อง บรรยากาศอยู่ อ่าหอชมวิวของวัดโพชัย สวยงามคักพี่น้องเอ้ย ภูเขาสุดลูกหูลูกตาฝนก็ตกลิ้นลมก็เย็นสบาย ข้างล่างก็มีตั้งแต่ที่พักลานกลางเต็นท์บ่จักกึดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เลยลุงเบิ่งแล้วนี่ กางเต็นท์นี่น่าสิเป็นผู้ประสบภัยสลายกว่า น่าสิบ่ได้กางเต็นท์มื้อนี้น่าจะได้ เช่าที่นอนหรือหา ที่นอน หรืออาจจะพักอยู่ในวัดก็เป็นได้พี่น้อง เดี๋ยวลุงลงไปถามมึงก่อน ว่าเพิ่นมีหม่องให้กางเต็นท์บ่วัดเนาะ อาจจะได้บริจาคเงินซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่น ได้หม่องพักหม่องนี้แล้วนี่จักซื้อว่าหม่องพักนี่หยังดอกบ่ได้ถามเพิ่น <laughs> เป็นบ้านหลังเล็กๆยกสูงพี่น้อง อ่าอยู่ กึ่งกลาง ของวิวสวยงามเนาะ ราคานี่ปกติแล้วเพิ่นก็คิดแพงอยู่คันมันฤดูกาลท่องเที่ยวตอนนี้มันเป็นหน้าฝนอยู่เพิ่นก็เลยคิดราคากันเอง หนึ่งพัน บาทมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าเมื่อรุ่นรุ่นมากก็นี่ก็ฮอดฤดูกาลท่องเที่ยวอาจจะบ่ได้ราคานี่ก็ได้เด้อ อันนี้ลุงมามันเป็นหน้าฝนอยู่นักท่องเที่ยวยังบ่หลาย ขึ้นมาบนบ้านนี่พี่น้องสิให้เบิ่งวิว วิวสวยพี่น้อง ลุงเนี่ยเปียงจังบ่อนกลางเต็นท์นอนว่าติ เพราะว่าฝนตกตั้งมื้อคืนแต่อยู่ภูเรือเท่าเดี๋ยวนี้บ่เซาจักเทื่อ ลุงก็จำเป็นต้อง หาหม่องหลบให้ปลอดภัยเนาะ บ่อยากเป็นผู้ประสบภัยนะ <laughs> มาเที่ยวกันมันต้องมีความสุข เอามื้ออื่นเช้าเดี๋ยวสิรีวิวเบิ่งให้อีกเทื่อนึงว่ามันสิงามส่ำใดมันทะเลหมอกสิส่ำใด เจ้าของเพิ่นว่าทะเลหมอกขึ้นหม่องนี้ละว่าซั่นนี่ เบิ่งห้องพักพี่น้องบัดนี้ คืนละพันบาทมีอาหารเช้า ให้พร้อม นี่เป็นตาฮักพี่น้อง เป็นกระจกอ้อมแล้วก็มีผ้าม่าน นี่ เฮาอยากชมวิวเฮาก็เปิดผ้าม่านออกพี่น้องนี่ นี่ คักแน่แท้ๆ แล้วก็มีกาแฟให้พร้อมพี่น้องนี่เพิ่นเตรียมให้หมดนี่ กาต้มน้ำกาแฟดิบอย่างดีกาแฟ สดเนาะ มีน้ำให้พร้อมมีกาต้มน้ำ คันฮ้อนก็ยังมีพัดลมอยู่นะมันบ่ฮ้อนดอกเดี๋ยวนี้มันยี่สิบสององศาพี่น้อง เป็นกระจกอ้อมเลย นอกจากหันก็ยังมีอันหยังเนี่ยเขาเอิ้นว่าตะข่ายเด้งๆนี่ไหมพี่น้อง เนี่ยคนก็มานั่งนี่ละในส่วนมากก็มานั่งอยู่นี่กันยามฝนบ่ตกเนาะ ยังมีผลไม้ให้พร้อม เนี่ย ไร่ เนรมิตท่านพี่น้องบ้านพักเด้อโอ้เย็นเย็นสบายพี่น้องอากาศดีดีนี่มื้อเช้าแล้วลุงสิถ่ายให้เบิ่งนี่ว่ามันสิสวยงามส่ำใดหมอกสิขึ้นส่ำใดวันต่อไป เพิ่นว่าทะเลหมอกขึ้นนี่แหละในทางหน้าลุงเนี่ย มันเป็นหุบเขานี่เราบ่ได้ฟุ้งขึ้นมานี่ว่าซั่น ที่สูงขึ้นไปข้างบนก็มีอยู่พี่น้องข้างบนผลแต่ว่าราคาแพงแพงคัก พุ่นน่ะเหลียวเห็นอยู่พุ่นน่ะ ราคาปานกันกับ เมืองเหนือที่นิยมนิยมหรือ ชายทะเลพุ่นล่ะไปสบายนอนตากฝนพี่น้องเย็นคักมีแห้ง หม่องพัก โอ้ ดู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 สบายจังเลยสวยงามมากโอ้ยพี่น้องเอ้ย สร้างยังสีไว้ทงหน้าจักหลังสิบ่ดีบ่นี่ ก็จะชมวิวทั้งทงหน้าบ้านเดี๋ยววางไหม สุดยอดอีหลีวันนี้ ด้วยวิถีชาวแคมป์พี่น้อง ข้าวเหนียวลุงเหลือกินตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเนาะอยู่เมืองเลย เสียดายมันยังบ่บูดลุงสิอุ่นบัดนี้ นี่มีความพร้อมพี่น้อง ต้องประยุกต์ใส่ให้มันได้เนาะอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆลุงสิหนึ่งเขาอุ่นเขานี่ใส่หมองนี่ เสร็จแล้วก็เอาฝาปิดพี่น้อง เริ่มมีไอแล้ว พวกลางคนเนี่ยสงสัยว่า อ่า ลุงไปหยังก็ยังอุ่นเขาอ่ะคือบ่เสือไม่รถไปเฮ็ดแล้วมันลำบากหยังว่าซั่นลุงเป็นชาวนาเนาะลุงหูจักดีปานหยังว่า อ่าการเฮ็ดนามันลำบากยากเย็นส่ำใดบัดน่ะไปกว่าสิเป็นข้าวแต่ละเม็ดมาให้เฮากินได้นี่เพราะฉะนั้นนี่เหลือตนชาวนาเนาะ ข้าวมันกินได้ก็อุ่นกินพี่น้อง สักครู่ก็สุกละ หนึ่งหนึ่งข้าวเสร็จแล้วก็เอาหมูมาย่างพี่น้อง เนื้อหมูหมักมันแต่มาตั้งแต่บ้าน นี่ทานเขาก็เอามาเองเด้เนี่ยอาจจะได้เตาของรีสอร์ทเพิ่นเนาะ นี่แหละพี่พี่น้องวิถีชาวแคมป์มันต้องเป็นแบบนี้ แม่บ้านกำลังตำหมักแตงพี่น้อง ทุกอย่างเตรียมมาเบิดที่ โอ้สุดยอด นี่มานอนกลางโคกกลางป่านี่มาจอบแต่ไปซื้อกินบ่ได้เลยพี่น้องเราต้องเตรียมมาพร้อมเนาะ บ่ฮู้ว่ามันจะเกิดอิหยังขึ้นตอน เราเดินทาง ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยพี่น้องพร้อมกินพร้อมกินมามามากินข้าวแลงกับลุงบ้านนี่ มีย่างกระดูกหมู มีหอดแจ่วมีหอดน้ำจิ้มตำหมัก อ่าแตงข้าวเหนียวอุ่นเอาเอง แล้วก็ ผลไม้เนาะ จากเจ้าของบ้านเพิ่น เจ้าของรีสอร์ทเพิ่นมาให้ บรรยากาศตอนกลางคืนของบ้านไฮตากแลนด์พี่น้อง นี่แหละ เป็นภูเขาสูงเนาะทั้งเทิงก็ได้ทั้งบ้านไฮตากภูเขาสูงหม่องลุงโยมันต่ำลงมา ส่วนหม่องนี้เป็นหม่องลุงพักนี่ <laughs> กระท่อมน้อย บรรยากาศสุดยอดพี่น้องลมเย็นสบายประมาณยี่สิบองศาเดียวนี่นะ ฝนก็ตกลิ้น ฟังเสียงฝนก็แล้วกันเอาให้เบิ้งให้เบิ้ง โอ้ โห ทะเลหมอก โอ้โหสุดยอดจริงๆเว้ย ตื่นขึ้นมามองออก จากห้องเป็นกระจกเนี่ยมองเห็นทะเลหมอก โอ้ สุดยอดจริงวะ ว้าว โอ้ โอ้โอ้ อันซีนนี่เหลประเทศไทยคอย โอ้ เจ็ดโมงเช้า เจ้าของที่พักเพิ่นพี่น้อง เอาแนวกินมาให้เนาะมีข้าวต้มพี่น้องเอ้ย มีข้าวต้ม ไข่ลวกสองฟองน้ำดื่มพร้อมพี่น้องเอาเบิ่งเบิ่งสิพาเบิ่ง ข้าวต้มหมูเพิ่นว่า เนาะมีซอสมีหยังให้พร้อมหมดผู้แนวเลยพี่น้อง นอกจากนั้นยังมีกาแฟพี่น้องเป็นกาแฟดริฟอย่างดี โอ้กาแฟสดกาแฟดริฟพี่น้องเอ้ยมีน้ำเพิงให้พร้อม ที่พักนี่อยู่ติดกระโตมองทะเลหมอกขึ้นเลยพี่น้อง แล้วก็ยังมี Wi-Fi ให้ฟรีพร้อมเด้อสำหรับผู้มาแล้วจากใส่ Wi-Fi เหตุงานเหตุการณ์ไปนำเนาะ ห้องนอนน่ะก็น่าฮักพี่น้อง ผู้สิมาบ้านไฮตากนี่ปักหมุดมาได้เลยว่า ไร่ เนรมิตเด้อพี่น้อง สามารถมาตาม จี พี เอส ได้เลย บ้านพักมีหลายราคาพี่น้องข้างล่างนี่หลังคาแดงๆสวยๆนี่ก็ ก็อีกราคาหนึ่ง เนาะเพิ่นสร้างใหม่ๆอยู่ สุดยอดสุดยอดที่ดีวะ กำลังมาทั้งนี่กำลังสิเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างแล้วนี่ โอ้ ความอยู่ทั้งสวรรค์ในบ้านนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เจ็ดโมงสิบนาที มาอีกแล้วพี่น้องทะเลหมอก โอ้โห บาดนี้ขึ้นมาสูงพี่น้อง กำลังฟุ้งขึ้นมาหาลุง อยู่ทางบ้าน แม่ป้าลุงก็โอ้ยมีความสุขหลายพี่น้องเอ้ย กินข้าวต้มส้มทะเลหมอก ทะเลหมอกก็ฟุ้งขึ้นมาพี่น้อง ตอนนี้เจ็ดโมงสิบนาที เจ็ดโมงครึ่งพี่น้องโอ้ยบาดนี้หมอก มันขึ้นมาหาลุงฮอดที่พักเพียเห็นปะ โอ้ยสดชื่นหลายพี่น้องเอ้ยคักคักคักแท้ๆโอ้โอ้โอ้อยู่บ้านไฮตากแล้วพี่น้องเด้อนี่ลุงมาพักอยู่ไร่ เนรมิต ติดกระโตมองหมอกขึ้นมานี่เลยนี่ ติดน้ำมันตกความพี่น้องเสียงดังซาซาอยู่นี่เดี๋ยวลุงจะพาไปเบิ่งได้บ้านนี่เด้อกินข้าวซะก่อน หมอกไหลขึ้นไปพุ่นน่ะพี่น้องทั้ง ข้างบนบ้านไฮตากพุ่นเนาะ